ติดบ่ติดบ่โอ้ยังติดอยู่ติดอยู่ <laughs> ยังได้อยู่ ดักที่เก่าที่เดิมนะครับ ดักที่เก่าที่เดิมยังได้อยู่เว้ยติดอยู่ติดอยู่โอ้คุณยายอ่ะได้หลายบ่คุณยาย โอ้2 โลคือเก่านะวันละ2 โลวันละ2 โลครับนี่วันละ2 โล ครับผม แต่ทำแบบเดิมๆแบบมาเด้อกินข้าวมาเด้อพี่น้องอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ <laughs> ใครที่ทำอย่างนี้ก่อนใครที่ทำแบบนี้ก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับถ้าอยากผ่านนะครับ ก็เหมือนเดิมครับดักกุ้งเหมือนเดิมนะครับสวัสดีวันนี้วันที่12วันแม่นะครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับดักกุ้งเหมือนเดิมไม่ได้หยุดนะครับวัน สำคัญก็ไม่ได้หยุดนะดักกุ้งนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพส่วนหนึ่ง คือถือเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ กิจวัตรประจำวันของแต่ละ วันนะครับ อาชีพเสริมนะครับ เอาทุกอย่าง ขอให้มีรายได้นะครับนี่คุณยายได้เยอะเนี่ยติด อยู่แบบนี้นะฮะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ละหลัง ไม่เสมอไปนะครับ บางทีน้ำมันเยอะหน้าฝนนะครับ หน้าฝนน้ำเยอะกุ้งไม่รวมนะครับ ก็ เหยื่อต้องเอาเหยื่อสูตรเด็ดจริงๆนะครับถ้าสูตรไม่เด็ดมันก็ไม่เข้านะครับ ก็คิดที่เหยื่อสูตร ไหนเด็ดๆก็ลงไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมดัก ก็ติดมั่งไม่ติดมั่งก็ได้วันละ2 โลนะครับหน้าแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับโอ้วันละ 4-5 โลได้นะครับเพราะว่ากุ้งมันรวมนะครับก็สูบน้ำใส่กระพุ้งกระโพดกันกุ้งมันรวมนะครับแต่นี้กุ้งน้ำมันไหลนะครับ ก็ได้อยู่ ก็ได้พอได้อยู่นะครับ ครับ ทำไมแอดถึงลงทุกวันทุกวันนะครับถ้าแอดไม่ลงทุกวันทุกวันไม่รู้ว่าแอดจะเอาอะไรมาทำคอนเทนต์นะครับก็ดีแล้วจากประสบการณ์จริงเรื่องจริงนะครับที่ทำคอนเทนต์มาทุกวันทุกวันนี้ครับ นี่ครับก็ทำไป เรื่อยเปื่อยนะครับก็มีความรู้มั่งไม่มีความรู้มั่ง สร้างความ ให้คนอื่นชื่นชอบมั่งให้คนอื่นรำคาญมั่งนะครับก็เป็นธรรมดาของครีเอเตอร์นะครับ <laughs> อันนี้ก็ เปิดสร้างรายได้แล้วก็เพิ่งได้เปิดก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับไอ้ Facebook นะครับ ก็คือตั้งใจแบบที่ว่า เพจของเราประจำนะครับเราแต่เปิดหมวดมืออาชีพนะครับ ทำไปลงไปเพลงไปผิดกฎติดแดงโอ้โห ติดแดงติดเหลืองเต็มอัญะเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดสร้างรายได้แล้วมันจะแจ้งนะครับ ว่าเราติดตรงโน้นตรงนี้ติดเหลืองติดแดงโอ้ติดแดงเยอะนะครับเราก็ลงไปเฮ้ยเราลงไปเรื่อยๆไม่ต้อง อย่าไปซีเรียสว่าต้องผ่านวันนั้นต้อง วันนี้นะครับแต่ อันที่เราตั้งใจไว้มันจะไม่ผ่านนะครับให้เราทำไปเรื่อยๆเลยนะครับเอากำลังใจช่วยนะครับ กำลังใจช่วย เราทำแบบ สไตล์ของเรานะครับ แต่ทำแบบเดิมๆแบบมาเด้อกินข้าวมาเด้อพี่น้องอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ <laughs> ใครที่ทำอย่างนี้ก่อนใครที่ทำแบบนี้ก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับถ้าอยากผ่านนะครับ นะ <laughs> ก็ผมก็ทำอยู่หลายช่องนะครับหลายช่องนะครับก็ไม่ได้โอ้อวดนะครับแต่ว่าจะมาพูดประสบการณ์นะครับ อันนี้ผมจะลงอยู่ คลิปนี้ผมจะลงใน Facebook นะครับแล้วก็ช่องของ YouTube ของไอ อีสานกินเที่ยวรีวิวนะครับ อีกช่องหนึ่งก็ ช่างมวด ประชาชน Channel นะครับตัวช่องนี้ก็ผ่านการเจ รายได้แล้วนะครับก็ได้เดือนละหลายเหรียญอยู่นะครับ ก็ ที่ว่าโชว์ เงินโชว์อะไรที่ว่าคนที่เขาบอกมานะครับ ว่าจะผิดกฎไม่ผิดนะครับ <laughs> พูดได้เลยนะครับไอ้ที่ว่าจะเอาอย่าง Facebook อย่างเงี้ยมาคุยกับ YouTube เนี่ยไม่ได้บางท่านก็ว่าไม่ได้นะครับแต่ผมทดลองแล้วครับได้หมดนะครับเพราะว่า ไอ้ช่องของ YouTube ของ Facebook เนี่ยเขาเปิดมืออาชีพแล้วเขาเป็น ช่องที่ใจกว้างหน่อยนะครับก็ผ่านก็พูดได้เลยนะครับพูดได้เลยไม่เป็นไรอย่างผมเนี่ยพูดก็ไม่เห็นผิดกฎนะครับนี่ก็ นี่ครับก็อีกช่องหนึ่งก็ ใน TikTok นะครับ TikTok ผมก็ลงขายปักตะกร้านะครับก็ได้พอได้ค่าเน็ตนะครับ อย่าง Shopee ผมก็ปักตะกร้าไว้นะครับก็ได้ค่าไฟนะครับ YouTube นี่ก็ได้ค่ารถงวดรถนะครับ Facebook นี่ก็เพิ่ง ผ่าน 2-3 วันนะครับเพิ่งได้30 เซน40 เซนนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับขึ้นช้านะครับ นี่ขึ้นช้าครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็มา แชร์ประสบการณ์เฉยๆนะครับ ก็ดักกุ้งเหมือนเดิมนะครับก็หารายได้ทาง อากาศนะครับก็ผมก็เริ่มมีโทรศัพท์เป็นส่วนตัวนะครับ 4-5 ปีนะครับ 4-5 ปีนะครับเพิ่งมีโทรศัพท์มีเน็ตมี ไลน์นะครับ <laughs> พอมีโทรศัพท์แล้วก็เราก็ เขามีโอกาสแล้วเขามีหารายได้ทางอากาศเราก็ เริ่มเลยนะครับทำไปมั่วๆเล่นๆไปก็ได้อยู่ก็ได้อยู่พอได้อยู่ครับไอ ก็ได้ค่าเน็ตค่าอะไรอยู่นะครับครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับไม่มีอะไรมากครับก็มาพูดคุย ทุกๆวันนะครับครับสวัสดีครับ